สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ จะมาแนว ไอ ที นะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ชอบเล่น internet นะครับ ที่กำลังมองหา ซิมเน็ตนะครับ เน็ตแรงๆ แล้วก็ ราคาถูกๆ ราคาสุดคุ้มนะครับ วันนี้ เเราชาวดอยนะครับ ก็มี ซิมเน็ตนะครับมาแนะนำนะครับซิมเน็ตมาราธอนนะครับของ เอไอเอส นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เน็ตแปดเมกนะครับแปดเมก ไม่ลดสปีดไม่อั้นนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ มาฟังรายละเอียดเลยนะครับ ซิมเน็ตที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ อันนี้เป็นพัสดุที่ Shopee ส่งมานะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันข้างในนะครับ ซองใส่ซิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า แปด เอ็ม นะครับ ก็แปดเมกครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์ แปด เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ใช้ได้หนึ่งปีนะครับ คือเสียเงินแค่ครั้งเดียวแค่ตอนที่ซื้อซิมนะครับ ถ้าซื้อช่วงปกติก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ช่วง flash sale ก็เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เสียแค่ครั้งเดียวตอนซื้อนะครับ ก็แล้วก็ใช้ได้ยาวเลยครับ เล่นเน็ต ได้นานเลยครับ หนึ่งปี แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ย้ำนะครับว่าโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ก็ บางทีนะครับ เน็ต บางช่วงเวลานะครับ เน็ตที่ได้ความเร็วนี้จะเกิน แปด เมกครับ ถึง สิบห้า สิบหก เลยนะครับ อันนี้จากการใช้งานจริงนะครับ นี่จะเป็นด้านในของซิมจะเป็น แบบนี้นะครับ จะมี วิธีเติมเงิน แล้วก็คู่มือต่างๆ หมายเลขบริการของ เอไอเอส อยู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตามที่บอกนี่แหละครับ ในตัวแทนจำหน่ายหรือว่า ซื้อออนไลน์ครับ ใน Shopee ใน Lazada ก็น่าจะมีอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เราจะมาลอง test speed ให้ดูนะครับ สถานที่จะมา test speed วันนี้นะครับ นี่ครับบนดอยครับ บางช่วงบางเวลาคลื่นก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ มันอับคลื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นในเมืองน่าจะเสถียรมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ โห วันนี้ ขึ้นเยอะมากครับ ดาวน์โหลดนะครับ สามสิบหกจุดห้าสอง นะครับ อัปโหลด อัปโหลดได้ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ ดาวน์โหลด สามสิบหกจุดสองหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ บาง บางช่วงบางเวลา speed ก็ขึ้นเยอะมากเลยครับ อย่างตัวอย่างที่ให้ดูนี่นะครับ สามสิบหกจุดสองหนึ่ง นะครับ สำหรับการเช็คแพ็กเกจนะครับ เช็คในแอป My เอ ไอ เอส นะครับ ถ้าเช็คก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่ บอกที่กล่าวตรงนี้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ แค่ ของดีนะครับ ใช้ดีอยากบอกต่อเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็นำ ซิมไปที่ช็อป เอ ไอ เอส นะครับ หรือว่าไปช็อปเทเลวิทนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ หรือว่า ใครที่ ขี้เกียจออกไปช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ ก็สามารถลงด้วยตัวเองได้ที่แอป My เอ ไอ เอส นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็ลองเปิด ลองโหลดแอป แล้วก็เปิดเข้าไปจะ จะมีเมนูขั้นตอนการลงทะเบียนซิมใหม่ให้นะครับสำหรับใครมีอะไรที่สงสัยยังไงก็เม้นถามได้ใต้คลิปนะครับ จะมาตอบให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้อยากใช้นะครับ ก็สามารถ ไปหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายซิมโทรศัพท์นะครับของ เอ ไอ เอส นะครับ หรือว่า สั่งทาง ออนไลน์ก็ได้นะครับ ทาง Shopee ก็มีครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆ คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ